สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์โทรศัพท์พังนั่นเองครับ
พังยังไงนะ
โอเค เล่าเหตุการณ์ก่อน ก็คือเมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อน หรือสองอาทิตย์แล้วหนึ่งอาทิตย์ก่อนนั่นแหละ
อาทิตย์ก่อนแล้วกัน
อาทิตย์ก่อนแล้วกันอ่ะ
ไปค่ายวิทย์
ไปค่ายวิทย์ อ่ะ ทีเนี้ยวันที่หนึ่งวันที่สองไม่มีอะไรหรอก เกิดขึ้นวันที่สาม ก็คือวันที่จบจากค่าย แล้วก็ไปเที่ยวอันนี้นอก นอกค่าย
ไปทะเลพูดง่าย
ไป ก็คือหลังจากนั่งรถมาเสร็จเนี่ย ลงมาปุ๊บ โอเค เขาก็ เออ ที่นี่ดีมาก ก็คือเขามีแบบที่ซื้ออาหารเช้า แล้วก็เขาก็ เขาก็จะมีที่ขายอยู่ข้างๆ แล้วเขาก็แบบโฆษณาว่าแบบ <laughs> ว่าแบบ เฮ้ย มีซองกันน้ำที่ไม่เหมือนกับซองตอนสงกรานต์นะ ซึ่งโอเค เนื่องจากตกเป็นทาสการตลาดง่ายๆ ก็เลยเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อืม ทีนี้หลังจากได้ซองกันน้ำมา
ๆตัวอย่างซองกันน้ำก็คืออันนี้เลย
ก็ ใช่อันนี้เลย
เออเดี๋ยวนี่คือ
อ่า นี่คือซองกันน้ำที่ซื้อมาวันนั้น ซึ่งอันนี้สายขาด อันสายไม่เกี่ยวเท่าไหร่
โชว์โชว์ซองดีๆดิจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรปะ
ซอง เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันล็อกสามชั้น พอหลังจากเห็นรูปแบบสินค้า โอเค มั่นใจระดับหนึ่ง นี่ นอกจาก นอกจากจะมีซิปล็อกตรงนี้แล้ว ยังมีติดแป๊กตรงนี้ด้วย
ไหนไหนลองใส่ดิที่ต่างว่าใส่เพราะว่าคราวก่อนมันจะมีแบบนี้ใช่ไหมไหนลองใส่ไป
อืม
เออก็ใส่อย่างนี้เลยใส่อย่างนี้เลยอ่ะแม่ไปแอบเห็นในรูปของครูส่งมามีใส่อย่างเงี้ยอยู่ในทะเลด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นปั๊บไปอัพไปดูตรงนี้
อือฮึ ติดสามชั้น ซึ่งถ้าสมมติว่าติดดีๆ มัน มันก็ไม่พังหรอก แต่ตอนแรกอะติดดีมากก็คือติดแป๊กนั่งรูดทุกอันเลย
อืม
นั่งรูดทุกอัน แล้วก็มันติดโอเคเลย จากนั้นเนี่ยไปลงทะเลเกาะแรก จำไม่ได้ว่าชื่อเกาะว่าอะไร แต่ว่าไปลงปุ๊บ เอาเนี้ยลงไปด้วย ไม่เปียกเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เปียกเลยพอขึ้นน้ำมา ขึ้นน้ำมาไม่เปียกเลยก็แบบโอเค มั่นใจระดับหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นไปเกาะที่สอง ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ทีนี้มาอยู่ที่เรื่องเกาะที่สามเกาะกระดาน เพราะว่าตอนนั้นเล่นน้ำทะเล แล้วก็มันปิดไม่ค่อย เราปิดไม่ค่อยดีเอง เพราะว่าตอนนั้นมันก็ถอดถอดเข้าเข้าถอดถอดเข้าเข้า
อ๋อมีการถอดถอดเข้าเข้า
อืม
ถ้าไม่มีการถอดถอดเข้าเข้าก็
ก็แบบมันก็อยู่อย่างนี้ตลอดไป
ก็ไม่เป็นไร แต่บังเอิญเราถอดถอดเข้าเข้าใช่ไหม
ใช่ ทีนี้มันก็แบบ
เลยปิดไม่สนิท
อืม
อ่า
ปิดไม่สนิท ก็เลยเล่นน้ำปุ๊บ จ้วง ปึ้ง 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 ตอนนั้นอ่ะ แบตก็หมดอยู่แล้วด้วย เพราะว่าเห็นแจ้งเตือนว่าแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืมรู้ตัวตอนไหนว่ามันพัง
รู้ตัวตอน ตอนกลับ
ว่าเปิดยังไงก็ไม่ติด
ใช่
แล้วก็เสียบสายชาร์จ
ใช่ เสียบสายชาร์จก็บนรถก็ไม่ติด
บนรถ ก็ไม่ติด จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าโทรศัพท์โดนน้ำไม่ควรเสียบสายชาร์จด้วยนะเราทำทุกอย่างที่เขาห้ามพูดง่าย
เออ ก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เหลือ เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เลยคิดว่าแบบ เอ้ย แบตหมดแน่เลย เพราะว่าแบตชอบหมดตอนที่ไม่ได้ใช้งาน ไม่รู้เป็นอะไรของมัน
ๆอ่า
ก็อย่างนี้
อ่า โอเค พอพังแล้ว
อันนี้เครื่องใหม่ไหม
อ่าพอพังแล้วกลับมาถึงบ้านแม่ก็ติดต่อไม่ได้ แต่ว่า
อืม
ครูเขาบอกเป็นระยะว่ารถถึงไหน พอแม่ไปรับปุ๊บอ่าก็จะมีตอนไปรับน้องเมฆน้องเมฆพูดว่ายังไงเดี๋ยวแม่ขึ้นคลิปให้ดูอ้าวโอเค
โทรศัพท์พังไปแล้ว
อะไรนะ
โทรศัพท์พังไปแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอวายเอาเอาใส่ท้ายรถไหมลูกอะ
ไปลุยน้ำอ่ะ
วายลูก ตายแล้ว
โทรศัพท์พังไปแล้ว
เออ จากนั้นมหากาพย์แห่งการคิดเยอะก็เกิดขึ้นก็คือฉันเราจะซ่อมหรือเราจะซื้อใหม่
อืม เราจะซ่อมหรือซื้อใหม่ดี
อ่ะอันดับแรกเลยแม่คิดว่าซ่อมก่อน
คำถามสำคัญซ่อมก่อน
อ่ะแต่ก่อนจะซ่อมก่อนคืนนั้น แม่พยายามจะตอนแรกไปแช่ถังข้าวสาร แต่เขาบอกว่าห้ามแช่เพราะว่าเดี๋ยวเศษข้าวสารเข้าไปติดตรงช่องอ่ะแม่เลยมาแกะเศษข้าวสารมันติดจริงเอาออก
อืม ติดจริง
แล้วแม่ก็มาหาเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเอาเอาทิชชู่อะไรมานั่งซับน้ำออกเยอะมากคืนนั้นก็เช้ามาก็ยังไม่ติด
อืม
สุดท้าย เลยตัดสินใจไปร้านที่หนึ่งร้านซ่อมที่หนึ่งนะ
อ่าร้านที่หนึ่งอ่ะ
อ่าร้านที่หนึ่งเนี่ยพอไปซ่อมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาแกะของมาแล้วเดี๋ยวจะจัดการไล่น้ำไล่อะไรดูได้ พอรุ่งเช้าไปไปเอาของเขาบอกว่า เออไล่น้ำให้หมดทุกอย่างแล้วนะ สรุปมันมันขึ้นขี้เกลือด้วยนะ เพราะเป็นน้ำทะเลน้ำเค็ม
อืมมันขึ้นมันขึ้นเกลืออ่ะ
แต่เขาล้างให้แห้งเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว แต่เปิดแล้วนะ ก็เหมือนเปิดติดขึ้นมา แต่ไม่มีภาพ
อ่าไม่มีภาพ แสดงว่าปัญหาอยู่ที่จอ
เขาก็เลยบอกว่า เออเขาบอกว่าปัญหาอยู่ที่จอ แต่ถ้าซ่อมจอเนี่ย น่าจะไม่คุ้มค่า
อืม
ซื้อใหม่ดีกว่า ตอนนั้นก็เลย เอาไงดีนะ ตัดสินใจว่างั้นกลับมาคิดที่บ้านว่าจะซื้อใหม่หรือยังไง
เราอะ อืม
สุดท้ายพอมาถึงบ้าน
สุดท้าย
ก็เลยตัดสินใจ
อันนี้เครื่อง
ซื้อใหม
ซื้อใหม่แต่รุ่นเดิม
่ <laughs> ซื้อใหม่แต่รุ่นเดิม
รุ่นเดิมเพราะว่าเรารักรุ่นนี้
เออเพราะไม่อยากเปลี่ยนยี่ห้อเพราะคุ้นกับรุ่นนี้นะ
อืม
สรุปซื้อใหม่กดสั่งใน Lazada มาใน
อันนี้เครื่องเก่า
ราคาโปรโมชั่น mid month sale แหละ ราคามันปกติแปดเก้าพันแต่ตอนนั้นตอนซื้อมารุ่นใหม่ก็เจ็ดพันกว่า แต่อย่าลืมว่าใช้ไม่ถึงปีนะฮะ เพราะว่าตอนซื้อให้น้องเมฆตอนนั้นก็เพิ่งจะเข้ามหนึ่ง สุดท้าย พอได้มาใหม่แล้ว ก็ลงแอปอะไรใหม่หมด แต่ในความเขาเรียกว่าอะไรเสียดาย
ตอนนั้นเราถ่ายมาเยอะมากเลย
เออ
มีคลิปใต้น้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
ความเสียดายว่ามันมี memory ต่างๆ ที่น้องเมฆถ่ายไปใต้น้ำมั่งอะไรมั่งที่นั่นแหละที่ไปทะเลกันนั่นแหละ แม่ก็เลยพยายามทำยังไงดีนะนำไปสู่ ไปแม่หาข้อมูลเยอะมาก แล้วก็เลยไปร้านซ่อมอีกร้านหนึ่งไปถามเขาว่าถ้าเราหาหน้าจอสำหรับเปลี่ยนเนี่ยมาได้เนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนให้เราได้ไหมเพราะแม่ไปดูคลิปเหมือนกันว่าเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนยังไง แต่แม่นั่งดูแล้วว่าเปลี่ยนหน้าจอเองไม่น่ารอด เลยไปหาช่างอีกร้านหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าถ้าสั่งจอมาให้ผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แม่ก็บอกเดี๋ยวก็คิดค่าแรงแล้วแต่เลยสองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้าย วันนี้ตอนเย็น
อืม
หน้าจอก็มาถึงสั่ง Lazada สั่งหน้าจอมาสี่ร้อยกว่าบาท
กลับมาแล้ว อือฮึ
อ่ะก็เลยไปที่ร้านเมื่อตอนสี่โมงเย็นกว่าๆแล้วไปวางไว้ให้เขาแล้วเมื่อสักครู่เพิ่งไปรับมาเขาก็คิดค่าแรงอยู่ที่อ่าสามร้อยบาทแลกกับความทรงจำที่แต่ลองอ่ะลองเปิดมาอันนี้ลองเปิดมาแต่หน้าจอจะสแกนนิ้วไม่ได้นะเพราะเขาเรียกว่าจอเทียบ
ฟื้นคืนชีพมาแล้ว ฟื้นคืนชีพมาแล้ว สแกนนิ้วไม่ได้ จอเทียบ อืมมันไม่ได้ของอันนี้แท้ๆ
จอเทียบอ่ะลองเปิด อ่ะลองเปิดมา
เปิดได้
มาเปิดเปิดมาแล้วทีนี้เปิดภาพความทรงจำที่กลับมาแล้วให้ดูหน่อยสิว่าสุดท้ายแล้วอันนี้สรุปว่าซ่อมเสียเงินไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท เจ็ดแปดร้อย บาทแต่ได้ความทรงจำประมาณเนี้ยกลับมาแล้วนะครับคลิปบางคลิปมาอินเสิร์ตให้นิดหน่อยว่าในที่สุดความทรงจำก็กลับมา
เฮ้ยลืมไปอะไร ไอ้กันดิ ขอโทษ
น้ำ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ได้ไหมได้ไหม
น้ำเราทางนี้ใช่เออเราว่าเราต้องอะไรนะ
กูดำลงไปยังไง เดี๋ยวแม่ถ่ายให้หน่อย
เออเออว้าวโอ้ยดิด
ยังคิวเหรอ
ว้าวไอ้อยาก
ใครก็ได้เอาเลยค่ะเอาให้หน่อยไปกันไปกันเอ้ยกระจอก
เฮ้ยเป็นเป็นแบบไอ้พวกว่าอะไรเราว่ายน้ำเป็นนะเราว่ายน้ำเป็นนะเต็มมากเลย
กูไม่สามารถดำลงไปได้นะมันแค่
เจ็บตูดเราเรามีกล้องเราถ่ายไว้นะ ไปมาใช่เลย เดี๋ยวไงยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดี๋ยวนะไม่รอกันเลยอ่ะพวกนี้การช่วยหน่อยการการข้างล่างสวยมากเราถ่ายไม่ได้ไอ้อะตรงเนี้ยเต็มไปด้วยน้ำทะเลเราคิดว่า
แล้วไม่มีใครมาจับฝั่งเราเลย
สุดท้ายเรามีโทรศัพท์สองเครื่องที่เหมือนกันทุกประการปะ
อือฮึ
เกือบทุกประการ
เกือบทุกประการ คือคือัหน้าจอเหมือนกัน
หันหน้าห นหน้าจอให้ดู ที่เกือบเหมือนกันทุกประการ
อือฮึ
นั่นก็คือแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์
ก็คือเราอย่าไว้ใจมาก <chuckles>
ไม่โทรศัพท์มันอาจจะพังตอนไหนได้ตลอดเวลา ถ้าเราเสียดายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอต่างๆที่ถ่ายไว้ เราควร backup ข้อมูลด้วย
เออ
ซึ่งนำไปสู่แม่สั่งแล้ว external เดี๋ยวจะเก็บให้พี่เมฆของใครของมันว่าของแม่ก็เยอะ
อืม
เดี๋ยวสั่ง external มาแล้วเราก็ backup ข้อมูลรูปภาพต่างๆ เก็บไว้มันเป็นเป็นไดอารี่ของพี่เมฆ
อือฮึ
ส่วนตัวนะ อันนี้ก็คือเป็น journey เป็นเรื่องราวของทำไมฉันจึงมีโทรศัพท์สองเครื่องหรือ
ที่เหมือนกันเป๊ะ
<laughs> ที่เหมือนกันไปทำไมกันนะ
ทุกประการ เท่ากับ
ดังนั้นก็เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยเราต้องระวังกันอีกหลายอย่างเลยเนาะ
สมมาตร อือฮึ
อืม
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย